และเมื่อวานนี้คุณซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับ ก็ได้ต้อนรับ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอียิปต์
ประจำประเทศไทยนะคะ ก็คือนางฮาละยูซุฟอาหมัดรอยับค่ะ เป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทยนะคะ
คนนี้นะ
ที่มาเข้าเยี่ยมคารวะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มาเพื่อแนะนำตัวค่ะ แล้วก็หารือเกี่ยวกับการเดินทางเข้าร่วมพิธีเปิด Grand Egypt Museum ของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีเรื่องแนวทางความร่วมมือทางวัฒนธรรมไทยอียิปต์โดยเฉพาะด้านโบราณคดีและพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ครับ
ก็พบกันที่กระทรวงวัฒนธรรม
นี่ รัฐมนตรีซาบีดานะฮะ
ค่ะ
คือวันก่อนเนี่ย ก็เจอกับนางงามนะคุณซาบีดาเนี่ยอันนี้วันก่อนนะ มอบของที่ระลึกเป็นผ้าไทยให้กับโอลิเวีย
ค่ะ
นะโอลิเวียยาเซ่ก็คือมิสยูนิเวิร์สโคติวัว เนี่ยหารือแนวทางส่งเสริมวัฒนธรรมความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างกันไทยกับโคติวัว ก็ใส่ชุดดำเลยนะใส่ชุดดำทุกวัน แล้วนางงามก็ รู้ว่าไทยอยู่ในภาวะไหนเขาก็ใส่ชุดสีดำมาด้วย
ค่ะ
นะ นี่ครับนี่นางงามโคติวัววันก่อนฮะแล้วของที่ระลึกที่รัฐมนตรีวัฒนธรรมมอบให้ นะก็เป็น ผ้าไหมไทยนะ นี่ครับ เอ่อเป็นช่วงเวลาที่ทางนางงามคุณโอลิเวียยาเซ่เนี่ย ได้กล่าวแสดงความซาบซึ้งต่อไมตรีจิตนะของชาวไทยทั้งที่อยู่ในช่วงภาวะแห่งความโศกเศร้า นะก็ร่วมไว้อาลัยไปด้วยกันด้วย
ค่ะ
นะครับ